มีนกด้วย
บ่าวไทโส้สวัสดีครับ วันนี้ปิดร้านแล้วเปล่าวะโอ้ปิดร้านเลยวะยัง
เฮ้ย เหมือนเขาก็เตรียมพร้อมอยู่นั่นน่ะ
โอ้ไม่ได้มันโดนผมเละเลยแหละผมจัดการเลยแหละถ้าไม่จนพร้อมอ่ะ
อย่า
นะครับ โอ้ครับผมโอ้ครับมีคนผูกคอครับผมครับผม ผูกคอครับผม FC นะครับเดี๋ยว กำลังล่ำลาเมียอยู่หรือเปล่าไม่ทราบนะครับ FC
นี่คือ สัมภาระของ
เออ
พี่เอกรู้สึกว่ารอบนี้แก้ตัว
เอาไหมเดี๋ยวนะ
เอาที่นอนปูเต็นท์ไปด้วย
เหรอ
ซึ่งมันต่างจากคนคนหนึ่งไม่เอาไป
ผมไม่มีแล้วมีแต่ตัวแต่ผมอะ
อ๋อของเจ้ามีแค่นั้นใช่ไหม
ตัวหัวใจ
เห็นทำความสะอาดบ้านวันนั้น น่าจะ
นี่
ไอ้ยา
สิว
สัมภาระ
อะไรนี่ แหนมเอาแหนมไปด้วยเลยนี่ แหนมนี่
นี่เห็นไหมพี่
ที่นอนหรือเปล่า
ที่นอน
เดี๋ยวไม่ต่างจากผมเนาะ
นี่โน FC ดูสภาพที่นอนก็ดีอยู่
ไม่ต่างจากผมเลย
<laughs> อย่าไปดูของเขาเยอะ
ของผมเหมือนกัน
โอ้โห
<coughs>
อยู่ซ้าย
เดี๋ยวเจ้าร้านไม่อยู่
ยูฮู
เจ้าร้านไม่อยู่เราก็ต้องเซ็นก่อน FC
ยูฮู
<coughs> นี่ ครับเซ็นครับกาแฟครับผม
ล่าสุดนะไม่มีใครออกมาเลยสิ
เดี๋ยวเราหาเซ็นก่อน FC
ร้านก็ไม่มีเจ้าของบอก
ไม่มีกินเลย
ไอ้ยา
จะกินอะไรกินเลยเชื่อผมนี่กินรถผมกินเอง
ฮะ
แต่แล้ว
ไอ้ยาดูสภาพ FC
ไทยกี้ขี้เป็นชั่วโมง้
โอ ยกางเกงก็ถกลงแล้วเตรียมขี้แล้ว
เจ้าร้านไม่อยู่
แต่ก่อนเรามาทำไมไม่ขี้เนาะ
นูร่าเริง เด็กผมเนี่ย
ทำอะไรเนี่ย
กินเขาไม่อยู่สิ
ไอ้ยาเขาไม่อยู่หนูร่าเริง
เอ อ
โอ้
มาแล้ว
มาแล้ว
ขอเถอะให้เรากินมาเถอะเอ้ย
พ่อใหญ่ ขอไปคำหนึ่งไง พ่อใหญ
ผมก็เป็นคนแบบเห็นอะไร
่
ไม่ได้ผมแบ่งเลยเหรอ
แบ่งเลยเหรอ
แบ่งดิ แบ่งให้
แบ่งเอ้ยยารับแม่นเลย
ไปพอ ได้
โอ้มันลองอีกทีดิไม่มั่นใจ
ไปพอ
ไอ้ยาเจ้าเหลือกินอยู่นิดเดียว <laughs> ครึ่งหนึ่ง
ไม่คนก็มาตรงนี้ ไม่เคยกินเต็มที่เพราะไม่กินอิ่มหรอกเนี่ยมา
ไอ้ยาเห็นพี่บ่าวอย่างนี้แกก็ใจดีนะสิ
ดีผมดี
รักหมารักแมวเผลอๆอาจจะรักงูด้วย
รักมา โอ้โห มันอยู่แล้วงูน่ะนะใครจะไม่รักงูล่ะ
<laughs> ไอ้ยา
เข้าฝันขนาดนั้น โอ้พูดไปว่าคิดถึงงูเลย
นี่เลยสิ ก็โอ้ เหมือนมันยังไม่อิ่มนะ
เดี๋ยวได้อยู่
นี่เลยสิใครได้พี่บ่าวไปต้องหาเงินค่าขนมให้พี่บ่าวทุกวันนะ
ได้ อ๋อ
เพราะพี่บ่าวแกกินข้าวอิ่มไม่พอแล้วแกต้องมีขนมตามหลังด้วยนะ
ครับผม
โอ้สัมภาระของพี่เอกนี่ก็ เยอะอยู่เนาะ พอดีเต็มกระบะเราเลยเนาะ ขากลับเราจะเยอะกว่านี้อีก
ว้าใช่
นี่คือสาเหตุ
เมื่อเช้านี่ลืมอย่างหนึ่งว่ะเมื่อก่อนลืมเฉยเลย
เอาของเต็มคาราเบลเลย
ลืมเอาลิงไปด้วยเมื่อก่อน
รอบก่อนนะ
ใส่ลิงตัวเดียวน่ะ
รอบก่อนนะใส่กางเกงลิงตัวเดียว รอบนี้เอาไปด้วยไหม
เอาไปด้วยแล้ว
อียะ
ลืม
รอบก่อนใส่กางเกงลิงตัวเดียว
วันนี้เอาไปสองตัว
ไอ้ยะ 3-4 วันใส่กางเกงลิงตัวเดียว
โหไม่เป็นไร
มันจะ
บางวันก็ไม่ต้องใส่
บางวันก็ไม่ได้ใส่ไอ้ยาเผยแล้ว
ปล่อยมันเลย
ความลับเปิดเผย
มันได้ปล่อย
รอบก่อนไปลืมเอากางเกงลิงไป
บางครั้งไข่มันโดนแม่มัน กกมากไปก็ไม่ดีมันก็
ไอ้ยา
ให้ไข่มันอยู่แบบอิสระบ้าง
นี่นะ FC พี่เอกก็ถกกางเกงจากบ้านหลังนี้วิ่งไปห้องน้ำ
นะครับ ครับผม
นะเมื่อกี้ โอ้โห แกเป็นคนที่หลาย ๆ คนล่ำลือว่าขี้นาน
โอ้โห เอกกี้ขี้อยู่
น่าจะชื่อนี้เนาะ
เอกกี้ขี้อยู่เปลี่ยนแล้ว นะครับผม <laughs> ตอนนี้นกวิ่งไปไม่มาผม
1 2 3 4 5 6 7 ตัว
ขึ้นมาเป็นฝูงเลย
นกเยอะนะ กาแฟ บอลนึงกับ นม
<laughs>
มันเกินเปล่า
ขนม10 บาทป่ะพี่
ใช่ กาแฟ17 บาทใช่ไหม
ใช่ เป็น27
โอเค
สวัสดีครับ กินแน่พี่ไง
มาแล้วเลียแข้งเลียขาไม่ค่อยไงเนี่ยเตยเนี่ยฮะ มันหุ่นดีจังวะ นะครับ มา
ค่ะ
อีกหลายคนข้าวของขึ้นก่อนก็ไม่กล้าขนเนาะ
เดี๋ยว
ใช่เกิดเขามีอะไรให้ดู ขี้เสร็จท่วมหัวแล้วเนี่ยเมื่อวานเนี่ย
ไม่ใช่
เออขี้ท่วมหัวแล้วเมื่อวานเนี่ยดูทางแล้ว เอกกี้ขี้อยู่ฉายา FC
ฉายาใหม่
เออเอกกี้ขี้อยู่นะครับผม หลายคนก็ไม่กล้าเนาะไม่รู้เขามีอะไรหรือเปล่าเราไม่กล้ายุ่งของของเขาเนาะ นี่นะครับผม ที่น้องแนมนี่
ที่นอนที่บ้าน
ไม่ต่างจากผมเลย <laughs> เออนะครับผม FC เอ้ย ขี้ทุ่มหัวแล้วบ่ เออ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมมารับเอกกี้ซียูนะครับผม เออตอนนี้ก็ขี้ผ่านไปแล้ว30 นาทีนะครับผม FC ผมว่าท่วมหัวแล้วผมว่าเนี่ย ครับผมรอครับรอสวัสดีครับ